พบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย ถ้าท่านดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รายการกริชชีวิตกลับด้านนั้น เป็นรายการซึ่ง จะวิพากษ์วิจารณ์ข่าวซึ่งเป็นข่าวจากสื่อกระแสหลัก จะเป็นข่าวซึ่งได้รับความ นิยม จากคนดู ผมก็จะนำมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในแง่มุมของผม อาจจะเป็นมุมมองอีกด้านหนึ่ง ซึ่งสื่อกระแสหลัก ไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นการนำเสนอของผมอาจจะไม่ถูกใจ บางคนก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเพราะว่า ไม่สามารถที่จะทำ คลิปในการวิพากษ์วิจารณ์ให้ถูกใจคนทั้ง 100% ถ้าใครเห็นต่างก็คอมเมนต์มา ผมจะรับฟังทั้งคำติทั้งคำชม ของทุกท่านและจะนำมาปรับปรุงในการทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็จะพูดถึงทนายเดชาทนายคลายทุกข์ ไม่รู้ว่าคลายทุกข์ใคร นะครับแต่ชื่อของ ช่องของเขาก็คือ ทนายคลายทุกข์ จริงๆผมกับเขาไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ผมก็เป็นแฟนคลับเขาก็ดู คลิปของเขาเสมอๆมาเป็นระยะเวลา พอสมควร แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงวันนี้ก็คือ การเป็นทนายความ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วย มันต้องระมัดระวังในการนำเสนอเรื่องราว ต่างๆทางข้อกฎหมาย เพราะว่าทนายความก็คือทนายความ ส่วนยูทูบเบอร์ก็อยู่คือยูทูบเบอร์ปรากฏว่าคนที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยและเป็นทนายความด้วยเวลาพูดจาปราศัยอะไรออกไป ในเรื่องข้อกฎหมาย ผู้ฟังก็จะเชื่อถือก็จะคล้อยตาม ทนายความท่านนั้น ยูทูบเบอร์ท่านนั้นมีอคติ ในการนำเสนอ ข้อกฎหมายก็จะผิดเพี้ยนไป อย่างเช่นกรณี ที่ไม่กี่วันมานี้ทนายเดชาให้สัมภาษณ์ ว่า สัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับคดีลุงพล เพราะคดีลุงพลนั้นกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่ง หลังจากหายเงียบไปนาน ก็เพราะว่ามีการสืบพยาน นัดแรกนัดสอง ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบพยาน ก็เลยมี คนออกมาพูดถึง และที่สำคัญ คนหนึ่งในนั้นก็คือทนายเดชา ผมจะนำคำพูดของทนายเดชา ซึ่งพูดถึงคดีลุงพล เป็นข้อข้อ ดังนี้ ทนายเดชาพูดถึงกรณีของแม่ชมพู่เบิกความ2 วัน แสดงว่าพยาน สำคัญ เพราะว่าทางอัยการต้องการที่จะปิดช่องว่าง เพื่อให้จำเลยรอดยาก หรือรอดไม่ได้เลยถ้าเป็นพยานปากไม่สำคัญก็จะ สืบพยาน10 นาที20 นาทีเท่านั้นเอง แต่ แม่ชมพู่นี้สืบพยานนานมาก ถึง2 วัน แต่เรื่องนี้ก็โอเค ผมก็ไม่ค้าน ถือว่าเป็นความเห็นทางกฎหมาย ที่ให้ความรู้ จริงๆเพราะว่าการสืบพยานนานๆก็แสดงว่ามีข้อมูลเยอะ ก็เลยอัยการก็เลยต้องซักไซ้อย่างละเอียดเพื่อให้ศาลได้รับฟัง คำถามก็คือว่าทนายเดชาคำถามว่า สำนวน ของพยานเนี่ย มีใครเห็นไหม คือสามารถมีคนเห็นไหมสำนวนของพยานเนี่ยในการสืบพยานมีใครสามารถจะรู้ล่วงหน้าไหม ทนายเดชาบอกว่าเป็นความลับสำนวนนี้ไม่มีสิทธิ์ ที่จะไม่ใครรู้ ยกเว้นมีการซื้อขายสำนวน ข้อนี้ทนายเดชาพูดว่ามีการซื้อขายสำนวนเนี่ย มีหลักฐานไหม ถ้ามีหลักฐานจริงๆก็ควรจะเอาเรื่อง คนที่ซื้อขายสำนวนนี่ก็เป็นคนอยู่ในกระบวนความยุติธรรม กระบวนการศาล มีความผิดถึงขั้นติดคุกติดตาราง การที่ทนายเดชาออกมาพูดว่ายกเว้นการซื้อขายสำนวน พูดลอยๆอันนี้มันไม่ใช่วิสัยของทนายความ ควรจะออกมาขยายความเรื่องนี้หน่อย และมีคำถามทนายเดชาว่าทนายจำเลย พอ หลังจากสืบพยานออกมาแล้วก็ออกมาแถลง มาให้สัมภาษณ์ กับยูทูบเบอร์ว่า ผู้เสียหาย ก็คือแม่น้องชมพู่เนี่ย ซึ่งเป็นโจทก์เนี่ย ให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยมาก ก็ให้การว่าไม่เห็นจำเลย ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ไม่เห็นจำเลยอยู่ในที่เกิดเหตุ ก็คือจำเลยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุไม่เห็น ก็เป็นผลดีต่อจำเลยอันนี้ทนายฝ่ายจำเลยคือทนายของลุงพลออกมาให้ สัมภาษณ์แบบนี้ ทนายเดชาก็ตอบว่า ทนายจำเลยก็คือคนที่จำเลยจ้างอันนี้ถูกต้อง ก็คงจะไม่ใช่โจทก์จ้างหรอก ก็ต้องสร้างขวัญกำลังใจให้กับจำเลย คือเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ออกมาก็ต้องบอกว่า พูดเข้าข้างจำเลยให้จำเลยสบายใจ อย่างนี้มันเป็นการด้อยค่าทนายด้อยค่าทนายทั้งทนายของลุงพลและด้อยค่าทนายทั้งประเทศ รวมทั้งตัวทนายเดชาด้วย เพราะทนายเดชายังบอกว่าอย่างผมก็เหมือนกัน เวลาไปขึ้นศาลเสร็จผมออกมาผมก็บอกลูกความผมว่าชนะแน่ชนะแน่ แล้วอย่างนี้ความน่าเชื่อถือความศักดิ์สิทธิ์ ของอาชีพทนายความมันอยู่ตรงไหน ข้อนี้มันอยู่ตรงไหน แล้วทนายเดชาก็พูดต่อว่าแม่ของน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้มีเหตุโกรธเคือง แสดงว่าคำให้การเป็นจริง เป็นประโยชน์กับจำเลย แม่น้องชมพู่ไม่มีสาเหตุโกรธเคือง กับจำเลยก็คือไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับลุงพล แสดงว่าคำให้การเป็นความจริงอันนี้ผมขอเถียงไม่มีใครไปตรัสรู้ว่าคำให้การจะเป็นความจริงหรือไม่ แต่คำให้การนั้นเป็นประโยชน์ต่อโจทก์อันนี้โอเคเห็นด้วย เพราะการที่ ไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองกันแล้วมาเป็นพยานมาให้การเนี่ย ก็เป็นประโยชน์ ต่อโจทก์ก็คือต่อแม่น้องชมพู่เอง แต่ว่าแสดงว่าทำให้การเป็นความจริง อันนี้ไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ นะทนายเดชา แต่สิ่งที่ทนายเดชาไม่ควรจะพูด ไม่ควรจะออกมาให้สัมภาษณ์ ก็คือว่าพูดเป็นในๆว่า ถ้าไม่ไหวก็โยนผ้า เคยดูมวยไหม มวยเวลาเขาชกกันน่ะ ถ้าอีกข้างหนึ่งไม่ไหวพี่เลี้ยงก็จะโยนผ้า อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับมวยการเปรียบเปยเปรียบเทียบมันไม่ใช่ เพราะว่าคดีของลุงพลนี้ ลุงพลยังไม่ได้เพลี่ยงพล้ำอะไรเลย แล้วจะให้ลุงพลโยนผ้า มันหมายความว่าอย่างไรทนายเดชา หมายความว่าอย่างไรพูดเอามันพูดเอาสนุกปากหรือยังไง อยู่ๆก็ไปบอกให้เขาโยนผ้าแล้วยังบอกว่า ลดโทษ1 ใน 3หรือ1 ใน 2ถ้าหรือกึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดโยนผ้าคือสารภาพ ว่าตัวเอง มีส่วนทำให้น้องชมพู่ตายอย่างนั้นเหรอทนายเดชา นี่มันออกจากปากของคนเป็นทนายความหรืออย่าหรือ ผมฟังแล้วแทบไม่เชื่อหูตัวเอง นะ อ่ะต่อ ทนายเดชาก็ให้ความรู้กฎหมายว่าทนาย สุดท้ายเนี่ยจะเป็นทนายซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญก็คือเป็นเจ้าหน้าที่นี่แหละ นะ แล้วก็มีความเป็นกลาง เพราะว่าพยาน ผู้เชี่ยวชาญนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรกับจำเลย แล้วก็คุยกับคนที่ถามว่า เขามีปัญหาแย่งพญานาคกันหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็แสดงไม่มีเหตุโกรธเคืองอะไร กับลุงพล โอเคประโยคนี้เข้าใจได้รับได้แต่คำว่าแยกพญานาคกันหรือเปล่า ผมจะบอกทนายเดชาว่า คุณทำไมต้องมาด้อยค่าพญานาค คำพูดและกิริยาท่าทางคุณเหมือนกับดูถูกเหยียดหยามพญานาคคือพญานาคเป็นสิ่งที่คนต้องมาแย่งกันหรือไง คำว่าพญานาคของคุณก็คือองค์ปู่ปาริจิต ซึ่งผู้คนนับถือ และคนที่นับถือองค์ปู่ปาริจิตนั้นนะใหญ่โตฉลาด ร่ำรวย มีปัญญามากกว่าทนายเดชา เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคน ผมจะบอกให้อย่ามาพูดเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่ามาพูดเรื่ององค์พญานาค ในกิริยาท่าทางอย่างนี้ นะทนายเดชา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นคุณจะไม่นับถือก็ช่างหัวคุณ แต่อย่าพูดด้อยค่า อันนี้ผมไม่เห็นด้วย ในการพูดว่าแย่งพญานาคกันหรือเปล่า อ่ะ แล้วก็เขาถามถึงคลิปวิดีโอต่างๆคลิปต่างๆที่คนออกมาพูดลุงพลออกมาพูดให้สัมภาษณ์ ว่ามันจะ มีผลต่อคดีไหม ทนายเดชาก็บอกเขามีเพื่อนเป็นตำรวจที่อยู่ในชุดนี้ เคยไปกินไวน์ด้วยกัน แล้วก็ ผมก็ล้วงความลับตำรวจคนนี้ นี่ทนายเดชาบอกอย่างนี้นะผมก็อยากรู้ว่าตำรวจคนที่ อยู่ในชุดทำคดีนี้คือใคร แล้วก็ไปแดกไวน์กับทนายเดชาแล้วก็เผยความลับให้ทนายเดชาฟัง งานนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ต้องเช็คนะครับ เช็คหน่อย ว่าตำรวจคนนี้คือใครเช็คไม่ยากหรอกครับเพราะว่าชุดทำคดีนี้มีไม่กี่คนหรอกครับ และก็คนที่เป็นเพื่อนกับทนายเดชา เขาก็บอกว่าเนี่ยหลังจากกินไวน์กันแล้วแล้วก็ได้ ล้วงข้อมูลจากตำรวจคนนี้แล้ว ก็ได้ความว่าคดีของชัยพลเนี่ยผบ.ปัก พี่ปัก เขาสนิทสนมกับทนายเดชามากหรือยังไงเรียกพี่นะ เขาบอกว่าคนนี้เป็นคนดูคดี ทำงานละเอียดเป็นนักสืบ สิ่งที่ลุงพลเนี่ยสิ่งที่ให้สัมภาษณ์มาทั้งหมดเนี่ยกลับไปกลับมาเขาถอดคำพูดออกมาหมดเลยแล้วมาชั่งน้ำหนักว่าจะเลย จำเลยอยู่กับร่องกับรอยไหม และสรุปก็คือว่าจำเลยมีโอกาสติดคุกสูงเพราะพูดกลับไปกลับมา อันนี้ เป็นการ ลงความเห็นของทนายเดชา ว่าการที่พูดกลับไปกลับมาของลุงพล มีโอกาสติดคุกสูง ผมไม่รู้ทนายเดชาเอาตรรกะข้อไหน มา ทนายเดชาเป็นทนายความ แต่โอเคเพราะว่าเดชานี่ไม่ใช่เป็นทนายความเรื่องเกี่ยวกับฆาตกรรมเกี่ยวกับ อาชญากรรม ทนายเดชาไม่มีความรู้ไม่ได้เก่งไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ทนายแต่ละคน ก็เรียนจบมาเท่ากันปริญญาตรีเรียนรู้กฎหมายมาเท่ากัน ไม่ว่าจะมหาวิทยาลัยไหน แต่ ทนายแต่ละคนก็ต้อง ต่อยอดเหมือนกับหมอเหมือนกับนายแพทย์แพทย์หญิงเนี่ยจบแพทย์5 ปีมาด้วยกัน ก็ต้องต่อยอด ไปเรียนเรื่อง จิตวิทยาไปเรียนเรื่อง ครรภ์ คลอดลูก ไปเรียนเรื่องศัลยกรรม ไปเรียนหัวใจ ไปเรียนเรื่องจิตเวชเพื่อต่อยอดหมอแต่ละคนก็จะเก่งไม่เหมือนกันเชี่ยวชาญไม่เหมือนกัน ทนายความก็เหมือนกันบางคนก็เก่งทางด้านสิทธิมนุษยชนบางคนก็เก่งทางด้าน แรงงาน บางคนก็เก่งทางด้าน ม็อบ แต่ละคนก็เก่งไปคนละด้านแต่ทนายเดชาเก่งในด้าน ทวงเงิน มีความรู้มีเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ถึงขั้นเป็นวิทยากรไปสอนสถาบันการเงินว่าวิธีทวงเงินทวงอย่างไร เพราะฉะนั้นทนายเดชาก็คงจะไม่รู้ลึกซึ้งถึงเป็นผู้เชี่ยวชาญในคดีของลุงพลหรอกเพราะคดีนี้มันเป็นคดีอาชญากรรม เป็นคดีฆาตกรรม และการบอกว่าให้การกลับกอกกลับไปกลับมามีเสี่ยงติดคุกสูงอันนั้น มันเป็นส่วนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องนี้ทั้งหมด นะ ทนายเดชาการให้ออกมาสัมภาษณ์อย่างนี้ผมว่าหนึ่ง จรรยาบรรณทนายความเป็นอย่างไรผมไม่รู้มารยาททนายความเป็นอย่างไรผมไม่รู้ แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือว่าการเป็นทนายความควรจะไม่ไปเสือกกับคดีของคนอื่น คดีนี้ทนายของลุงพล เขาทำอยู่ ลุงพลเขาจ้าง ทนาย แล้วส่วนแม่น้องชมพู่ซึ่งเป็นโจทก์ทางอัยการเขาทำอยู่ ทนายเดชาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ ไปอวดเก่งอวดรู้กับคดีของคนอื่นโดยเด็ดขาด การเป็นยูทูบเบอร์การให้ความรู้ด้านกฎหมายควรจะให้ความรู้ ทั้งสองมุมสองด้าน ว่าลุงพลมีสิทธิ์ติดคุก1 2 3 4 5ลุงพลมีสิทธิ์หลุด1 2 3 4 5ไม่ใช่ มาชี้นำแล้วไม่มีใครเขาเชื่อคุณหรอกเดชา ศาลเขาไม่เชื่อคุณหรอก ไม่มีใครเชื่อคุณหรอกนอกจากแฟนคลับของคุณนั่นแหละ ผมเลยอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ ไม่ว่าคดีไหนๆก็ตามไม่จำเป็นต้องคดีลุงพลหรอก ถ้าเดชาพูดถึงคดี น้องแตงโม เดชาพูดถึงคดี หวย30 ล้าน หรือเดชาพูดถึงคดีไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นคดี ต่างๆที่อยู่ในกระแสสังคม พูดอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด นี่ดีนะที่ทนายของลุงพลน่ะชุดนี้ เขาเรียบร้อยเขาไม่ออกมาต่อปากต่อคำ ถ้าเป็นทนายคนอื่นนะ เดชาโดนสอยร่วงไปแล้ว เดชาควรจะกลับไปดูคดีของตัวเองที่โดนอัจฉริยะฟ้องที่โดนทนายตั้มฟ้องที่โดนตำรวจฟ้อง ไปดูแล้วก็ออกมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คดีของตัวเอง ที่ตัวเอง อาจจะเป็นทนายความ ของตัวเองเปล่าผมไม่รู้นะส่วนคดีความอื่นๆโปรดเงียบโปรดสงบปาก ดีที่สุดนะ ทนายเดชา วันนี้ผมก็อยากจะพูดคุยเท่านี้แล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับของทนายเดชาก็ช่วยส่งคลิปนี้ ไปให้ท่านดูด้วย นะ บอกว่าผมกฤษพลเดชวิสัยพูดถึงท่านแบบนี้ในช่องกริชโพสต์ชาแนลผมอยู่ที่พิษณุโลก ไม่ได้ไปไหน เจอตัวได้ทุกวัน นัดมา นี่ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามไลฟ์ของผมในวันนี้ ท่านที่ดูช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับส่วนท่านที่มีความเห็นต่าง ก็คอมเมนต์มาได้ เพราะว่าความเห็นต่าง มันเป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยผมยอมรับผมน้อมรับได้ในเมื่อผม กล้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นผมก็จะต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่น เช่นกัน แต่สิ่งที่ผมทำไปผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำ จากข้อเท็จจริง สิ่งที่ผมพูดนั้นทนายเดชาพูด ทุกประโยคที่ผมพูดถึง และผมก็ตอบทุกประโยค ทนายเดชาจะแก้ต่าง ก็ร้าย ก็พูดถึงผมได้เป็นข้อข้อ ที่ผมพูดว่าไหนผมพูดผิด ก็บอกผมมาสอนผมมาผมจะได้ความรู้ในเรื่องกฎหมายเพิ่ม นะครับ สำหรับ วันที่ 30 สิงหาคม 2565 นะครับผมจัดพิธีเกี่ยวกับแม่ครับเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแม่แห่งชาติ ผมจัดพิธีบวงสรวง แม่ ให้แม่ผู้ล่วงลับไปแล้ว เพื่อจะได้ ส่งบุญส่งกุศล ไปให้ท่าน แล้วแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะบวงสรวงสืบชะตาต่ออายุให้สุขภาพท่านดีแข็งแรง นะครับ แล้วก็จะมีพิธีมอบรางวัลแม่ดีเด่น แห่งปี จะจัดที่หน้า มณฑลพิธีอยู่หน้า พระนางพญา องค์ที่ใหญ่ที่สุด ในโลก ที่วัดราชบูรณะ พิษณุโลก ข้างๆวัดใหญ่ วัดซึ่ง พระพุทธชินราช อยู่ในเจดีย์ที่วัดใหญ่อยู่ข้างๆกันแล้วก็ ข้างหลังก็ติดกับวัดนางพญา นะครับ inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือ แม่ที่ล่วงลับไปแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลส่งรูปถ่ายมา แล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็วันเดือนปีตายส่วนแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดรูปถ่ายไม่ต้องส่ง แล้วก็ ร่วมทำบุญร่วม ทำ ค่าใช้จ่ายในการทำพิธี199 บาท ส่วนคนที่จะส่งชื่อเป็นแม่ดีเด่นแห่งปี ก็1 ต่อ 1นะครับ ผมให้ แฟนคลับทุกคนที่ดูผมทั้งช่อง YouTube ทั้งช่อง Facebook ก็ส่งตัวเองขึ้นไปได้ถ้าตัวเองเป็นผู้หญิงเป็นแม่และคิดว่าสมควรได้ รางวัลแม่ดีเด่นแห่งปีแล้วก็ให้เสนอชื่ออีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนใกล้ๆตัวคนที่รู้จัก ให้โควต้า2 คน1 ต่อ 2นะครับแล้วอันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วผมก็จะทำเกียรติบัตร ลายเซ็นโดยนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก เพื่อที่จะส่งไปให้ท่านท่านก็ไปปริ้นเอง นะครับ inbox เข้ามาพูดคุยกัน เกียรติบัตรนี้เป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะอยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับเพื่อ เพื่อนเพื่อนแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศอยากจะได้เป็นภาษาอังกฤษก็รวม อยู่ในฉบับเดียวกันเลย inbox เข้ามาพูดคุยกันนะครับใน Facebook ดร.กิตพลเดช วิสัย ครับและตอนนี้ยอด ผู้ติดตามผม 75,000 คนแล้วตอนนี้เป็น 76,000 กว่าคนแล้วที่เคยสัญญาว่าถ้าครบ 75,000 คนเมื่อไหร่ก็จะไป ที่จำปาดง ตอนนี้ก็ครบแล้ว ก็ยังติดค้างอยู่ โอกาสเหมาะ ก็คงจะได้เห็นผมเจอผมที่จำปาดง ครับตอนนี้ก็มีภารกิจเยอะแยะมากมายทำงานการเมืองด้วย ทำงาน เกี่ยวกับการศึกษาด้วย และทำงานเกี่ยวกับเรื่องเทรนนิ่งด้วย ช่วงนี้งานก็ยังแน่นอยู่ เดี๋ยวโล่งๆโปร่งๆก็คงจะได้เจอกันที่นั่นนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอบคุณมากๆครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่น สมาคมนักธุรกิจพิษณุโลก สถาบันอิสรพล กองทุนอิสรพล ไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลก สำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยอง โรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้ว เมืองทองธานี